ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวอมรรัตน์ สิทธิเดช ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยโศก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต1 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวอมรรัตน์ สิทธิเดช เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2528 อายุ 36 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 40/2 หมู่ที่ 1 ตำบลพายวาด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี รหัสไปรษณีย์ 84160 ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้า บรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านห้วยโศก จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านปากกระแดะ จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกาญจนดิษฐ์วิทยาคม จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขานิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยตาปี การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอนตามรายวิชาดังนี้ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาประวัติศาสตร์ จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมเพิ่มเวลารู้ จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนว ชุมนุม ลูกเสือ จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ 1. งานพัสดุ 2. หัวหน้าโครงการค่ายวิชาการ 3. งานสภานักเรียน 4. งานโรงเรียนคุณธรรม 5. งานโรงเรียนวิถีพุทธ 6. คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตลอดระยะเวลาการรับราชการ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือ คือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพ โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และพัฒนาตนเอง ด้านการศึกษาด้วยตนเอง โดยมีการอบรม การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่อาศัยวิชาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยมิได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ให้ทราบต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น รู้จักดูแลรักษาความสะอาด จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมผลงาน การนำเสนอการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ